อะไรนะของงทำละครคุณธรรมหนึ่งล้านบาท20ตอนเนี่ยนะใช่ค่ะคือหนูฝันอยากทำละครคุณธรรมอะค่ะที่ผลิตโฆษณาออกไปแล้วเนี่ยมียอดดูหลักล้านให้ลูกค้าด้วยนะคะเด็กเจนนี่นี่มันไม่ไหวจริงๆแล้วนี่พวกเธอมาทำอะไรกันเนี่ยคือพวกเราเชื่อในความฝันของน้องวดาค่ะก็เลยมาด้วยอ๋อเชื่อในความฝันเชื่อในความฝัน อางี้ไปหางบทำเองเชื่อในความฝันเชื่อในความฝันแต่มาต้องใช้เงินนะครับบอส อุปกรณ์กล้องกับไฟโคตรน้อยเลยน้อยไม่พอนะโบราณจิ๋ไปเลยขอโทษนะคะพี่พี่อุปกรณ์ที่หนูพอหาได้ก็มีเท่านี้อะคะ่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะไว้หนูเนี่ยจะพยายามหามาให้อีกค่ะไม่เป็นไรหรอกมัง้งช้าหน่อยแต่ก็น่าจะได้อยู่แต่เงินเดือนพวกพี่อะต้องสูงหน่อยนะเงินเดือนหรอคะพี่ไม่ขออะไรมากหรอกมาม่าวละสามหอก็พอ ตัวเดียมไม่ถึงทํางานไม่ไหววะพี่ขอด้วยแต่เพิ่มเ,เนื้อด้วยนะไม่มีเนื้อไม่มีแรงทำงานนะได้เลยค่ะจัดให้เฮ้ยแต่อย่าเข้าใจผิดนะที่พี่ทำเนี่ยพี่ไม่ได้ทำเพื่อระดานะแต่ทำเพราะอนาะคตของพวกเราต่ะสบายแป๊ดน่เาเออพี่ว่าเริ่มทำงานกันเลยดีกว่าไหมดูเลยฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณไข่มุกหรือเปล่าคะ พอดีว่าอยากติดต่อคนะ่ะค่ะคุณผู้ค่ะโอ้ยค้างอีกแล้วรดาไฟมันสว่างได้มากกว่านี้ไหมอ่ะพี่ดูตัวหนังสือแล้วปวดตาว่ะพี่หยกรองรบองบอีกหน่อยนะคะไว้ถ้าหนูได้งบมาเนี่ยหนูจะรีบเปลี่ยนให้เลยค่ะน่าอะไรพี่หยกร้องเป็นไงจากหนึ่งเหลือศูนย์ เดี๋ยวกูจัดการเองไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนะมึงแน่ใจนะแพทเธอ่อมือเทคโนโลยีจีินเน่เนเน่นาะสว่างว่าวทำงานสบายแล้วเพื่อนอเอ้ยโรฉลาดเลยว่ะไม่มีอะไรเหมือนทำงานในภัพปาาจะดมไหมเนี่ยหลักการของการเขียนบท คือต้องใช้สามององที่หนึ่งการโปูตัวละครฮะอางนี้ลื่นเลยหนูว่าบทเนี้ยใช้ได้แล้วนะแต่หลักการของการจัดไฟอ่ะคืออะไรหรอคีโพยไลติ้งมั้งน่าตัวมากเลยความรู้แน่นขนาดนี้เริ่มถ่ายกันเลยเปล่าไม่รู้เหรอไปค่ะ ครับผมครับพี่อ,อ๋อตอนนี้หนูอยู่หน้าตึกแล้วอะค่ะจะขอใช้สถานที่ด้านหน้านิดนึงได้ไหมคะข้อของฉันพิการอยู่บ้านวม,มังง่าแสงประมาณนี้ได้บ่วะทังหมดีป่ะเนี่ยมันโอเวอร์ไปมันดรอปลงมาดิหนูว่าขอบมันไม่ได้เลยอะพี่ไม่ไดอินเราถ่ายมาแค่นี้ ร้อยลอนเลยนัเกี้พี่จใช่ไหมล่ะก็ยพี่ใช่หนูว่านี้แหละอย่างอินเลยว่ะเก่งมากเก่งมากมาพี่เก่งมาก,ก,มากมอา<ม>า่ะไปโดนแล้วบบความยาวเจ็ดนาที นี่เป็นวิดีโอละครคุณธรรมที่สนุกที่สุดที่ผมเคยดูมาเลยเนี่ยงั้นสแสดงว่าพอดยอมลงทุนแล้วใช่ไหมคะไม่อะใช้งบลงทุนหนึ่งล้านบาทเศรษฐกิจแบบเนี้ยมันเสี่ยงเกินไปแต่ว่าคนส่วนใหญ่นะ่ะชอบดูละครคุณธรรมแบบนี้มากเลยนะคะอย่ามาเถียงอีก,อกเธอรู้อะไรไหมตอนนี้เนี่ยตลาดจะถูกแทนที่ด้วย a อ และการผลิตวิดีโอ AI 1คลิปเนี่ยให้งบ1,000บาทไปจ้างคน1คลิป60,000บาทอย่างนี้ต่อไปใครก็จะใช้คนกันแต่ถ้าเราใช้คนแสดงเนี่ยมันสนุกกว่าจริงๆนะคะเลิะเอ,อเปื้อเ,เไม่มีสมองไม่คุยด้วยแล้ว เป็นไงบ้างหนูว่าเรายุบทีมรอะไรอะไรวะาดาแค่นี้ต้องยุบทีมเลยวะฮะไม่มีเงินเราก็หาใหม่ได้นี่ทำไมแค่นี้ต้องยอมแพ้ด้วยอะาดาแกเป็นคนพาพวกพี่สองคนเดินมาเส้นทางนี้เองนะแล้วทำไมตอนนี้จะมาบอกว่าจะยอมแพ้อะถามจริงนึกถึงความรู้สึกพวกพี่บ้างปะ พวกพี่คิดว่าตัวเองเป็นใครวะตื่นสักทีเถอะถึงแม้ว่าเราจะดีแค่ไหนเก่งแค่ไหนสุดท้ายถ้าเราไม่มีเงินทุนอะมันมันมันก็แค่นั้นปะพี่อยู่กับความเป็นจริงสักทีเราแม่งมันก็แค่พวกหวยอะไปเถอะส่วนเงินเดืนที่หนูค้างพวกพี่ไว้ตลอดหลายปี จะเรียกพามาคืนโคตรผิดกว่า หไหนกันหมดแล้วออรู้อย่างนี้นะพี่ไม่น่าทำอาหารไปเยอะเลยพี่ยังไม่ไปเหรอคะหนูยุบทีมแล้วคะ่ะส่วนเงินเดินให้หนูค้างพี่ไว้เนี่ยหนูจะรีบหามาให้นะคะยุบทำไมอะ่ะหนังที่หนูส่งมาให้พี่ดูก็สนุกดีกนี่ถึงละครมันจะสนุกแค่ไหนอะคะ่ะสุดท้ายถ้าเราไม่มีนักลงทุน ก็เป็นได้แค่คลิปวิดีโอกระจกกระจกแต่ว่าสิ่งที่พี่เห็นเป็นความหวังเลยนะรดาคลิปที่เธอส่งมาให้พี่อ่ะพี่ส่งเข้าไปในแชทกลุ่มเพื่อนพี่อ่ะมีแต่คนบอกว่าอุ้ยชอบสนุกดีจริงๆแต่หนูไม่มีเงินลงทุนเลยอะ่ะตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาหรอกละดาลองคิดดูดีๆ สวัสดีค่ะทุกคนฉันมีความฝันที่อยากจะเห็นละครคุณธรรมเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอรม์มฉันสร้างช่องชื่อว่าดอยแม่สลองสื่อสังคมออนไลน์ฉันอยากให้เพื่อนๆสนับสนุนเรา ีแล้วเงินโอนไปให้แล้วนะจะคอยติดตามต่อไปนะขอมอบความช่วเหลือเล็กน้อยจากใจนี่ถือเป็นความฝันที่อาจเรียกได้ว่าเป็นความฝันของหลายๆคนคสุดยอดมากรอคอยให้เปิดตัวเลยสู้ๆนะค่ะช่องดอยแม่สลองสื่อสังคมออนไลน์ใช่ไหมครับใช่ค่ะ บริษัทเราอยากร่วมลงทุนกับช่องคุณมูลค่าสิบล้านบาทครับสิบล้านเหรอคะจริงไหมคะได้คะ่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณจริงๆคะ่ะนดา,ดาแกเป็นคนพาพวกพี่สองคนเดินมาเส้นทางนี้เองนะแล้วทำไมตอนนี้ถึมาบอกว่าจะยอมแพ้อะ่ะ ม่เหมาะกับเป็นนารัหรอกขออภัยค่ะไมเลนิทันเรียไม่สามารถติดต่อได้ขนาดนี้ขออภัยค่ะไมเลนิทันเรียไม่สามารถติดต่อได้ขนาดนี้พี่พีค่ะกลับมาทำงานกับหนูได้ไหมคะหนูหานักลงทุนได้แล้วคะ่ะ ออกไปเลยให้โอกาสหนูอีกรอบได้ไหมหนูจะไม่ทำแบบเธอแม้ว่าขับมานะ มาทำเพื่อเธอซะหน่อยพี่กลับมาทำรอบนี้เพราะความฝันของพวกเราต้องหาครั้งนี้เราจะไม่ยอมแพ้สู้ไปด้วยกันนะคะพี่พี่จบไปได้แล้วป่ะขอพี่ดีๆไปไปไปโอ้โหแล้วบรบริษัทดอยแม่สลองสื่อสังคมออนไลน์กวาดรายได้โฆษณาจากลูกค้าทั่วประเทศ คนดูไม่ถึง1ล้านวิวไม่คิดเงินค่ะแถมราคาเริ่มต้นเพียง60,000บาทฟรีโลเคชั่นกว่า30จุดคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะโปรโจัดเต็มมากค่ะท่านผู้ชมทุกคนเอาคลิปใหม่เป็นไงบ้างอา้าวหายไปไหนหมดเนี่ย ช่วยดูแลหลอกเน้ยเลยือ่ว่ามันยังไม่มีสิหลายเรื่องฉันเองก็ยังไม่เข้าใจหลายคำถามก็ยังไม่มีคำตอบการมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เรื่องบง่ายแต่เพื่อให้เราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือสร้างสิ่งมหัศจรรย์บาง